สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่จังหวัดบึงกาฬนะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นถ้ำนาคากัน และนี่ก็เป็นบรรยากาศยามเช้าของที่พักของเราพนิชาวิวค่ะ อยู่ไม่ไกลจากศาลปู่อือลือ ห้องพักใหม่แล้วก็สะอาดมากค่ะ
Good morning ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะเดินไปใส่บาตรจากที่พักเดินไปประมาณ สองร้อย เมตรก็ถึงแล้ว อืม บรรยากาศยามเช้า มีพระมาใส่บาตร
แต่ว่ามันก็เป็นไปได้ แต่ว่ามันก็เป็นไปได้รัฐบาลยุคใหม่เพิ่นออกนโยบายจัดเป็นวาระแห่งชาติ จัดเป็นวาระแห่งชาติเพื่อความสะอาดของขยะไม่หลาย ให้เอาไปรีไซเคิลต้องเอามารีไซเคิลแปรรูปเป็นเงินดีกว่าเผาทำลาย
อืม เพลงก็คึกคืนอยู่นะ
เพื่อรักษาเนอสิ่งแวดล้อมเพื่อรักษาเนอสิ่งแวดล้อม
หลังจากที่เดินออกมาจากโรงแรมไม่ไกลก็จะเจอโลตัสนะคะ ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านขายอาหาร เขารับจัดชุดใส่บาตรให้ด้วยค่ะ เช้านี้เราก็ใส่บาตรเพิ่มบุญกันก่อน ก่อนที่จะไปถ้ำนาคานะคะ
แต่พิธาเย็บใจกระตาหอยไว้ตามแก่
ใส่ด้วย ใส่ให้ครบทุกองค์เลย
จำพวก
อ้าวเหรอ
มีตังค์อ่ะ
ลูกห้องลูกแห
แต่
เอาตังค์
จำพวก
เราแต่เรา
ใส่สอง
ลูกห้อง
ไม่ได้
องค์แล้วกัน
ลูกแหเล็กเรียนคมแก่จบหักฝ่าบานหนังสือเก่าๆสว่างหนังสือเก่าๆสว่าง
ใส่
อย่าปล่อยหกเพื่อนลงบา
ใส่ตังค์สององค์นี้ด้วย
ฝั่งลงนะ
อืม
นี่คือเสียงกรรมการเสียงนี้จากกรรมการบอกลูกบอกหลานเอาขยะ
แต่แล้ว
เตรียมเสบียงขึ้นเขานะคะ ข้าวเหนียวหมูย่าง ไข่ปิ้ง
หลังจากที่เราใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็กลับมาที่ห้องพักเพื่อมาเตรียมของนะคะ และนี่ก็เป็นบรรยากาศภายในห้องพักค่ะ คืนละห้าร้อยห้าสิบบาท ห้องกว้างแล้วก็สะอาดมากค่ะ
อาหาร น้อง อ้าวกินขนมปิ้ง
สำหรับการจองคิวขึ้นถ้ำนาคานะคะ สามารถจองผ่านแอป คิว คิว ได้เลยค่ะ หลังจากที่เราได้คิวเรียบร้อยแล้ว เราจะจองไกด์เลยก็ได้ ถ้าสมมุติว่าเรามีไกด์แล้วเนี่ย เราจะขึ้นเวลาไหนก็ได้ ไม่เกี่ยวกับเวลาที่เราจองค่ะ จากที่พักใช้เวลาเดินทางมาถ้ำนาคาใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ อุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมมาก็จะมีหมวก มีแว่น มีพัด มีพัดลมตัวเล็ก มีผ้าเช็ดหน้า แล้วก็เสบียง ก็จะเป็นข้าวเหนียวหมูย่างง่ายๆก็ได้ค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำ สองขวดถึงสามขวด ภูเขาด้านหน้าของเราก็คือภูลังกาค่ะ เป็นเขาที่เราจะเดินขึ้นไปกันนะคะ พอเรามาถึงทางเข้าแล้วนะคะ เราก็ลงทะเบียนผ่านจุดคัดกรอง เสร็จแล้วเราก็เอาคิวที่เราจองไว้อะโชว์ให้เจ้าหน้าที่ดูพร้อมกับผลการฉีดวัคซีน เสียค่าเข้าอุทยานคนละ สามสิบ บาทค่ะ ใครที่ไม่ได้เตรียมน้ำมาข้างล่างมีขายนะคะ ในส่วนของไกด์เราได้จองมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทิปของไกด์นั้นแล้วแต่ที่เราจะให้เลยค่ะ ไกด์ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นเลย ให้เท่าไหร่ก็คือเท่านั้นค่ะ
เริ่มหายใจแรงขึ้นแล้วนะ จุด A คือจุดสตาร์ทนะคะ ถ้ำนาคา คือทางลัด เมื่อกี้จับอะไรไม่รู้มันเหนียวเหนียวอ่ะ
มันคือยาง
โอ้โห เมื่อกี้ A ตอนนี้ B จะไม่ไหวแล้ว ปีนอย่างเงี้ยกิโลนึงเลยเหรอ
หนึ่งจุดสี่กิโลนะ น้ำก็กินได้เรื่อยๆเลย
ไหวไหม
ต้องค่อยๆน้องเขาบอก น้องบอก
ไปไหนคะ ไปข้างบนสิคะ อยู่ทำไมล่ะคะ แรงนะ โกหกนะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะ ไหวไหม ถามตัวเองว่าไหวไหม
ถึงกันดกด้วยนะ กลัวมาก
ตอนนี้มาถึงจุด F แล้ว ครึ่งทางหรือยัง
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่ง
ยัง เหลืออีกแปดร้อยเมตร ถ้ำนาคาอีกแปดร้อยเมตรนะคะ ชันมาก
ไม่พืชต้นไม้พวกอะไรเนี่ย มันก็ ขาดไป
เหมือนผีเสื้อเลยอ่ะ ไหวไหมคะ
ไหวจ้าดูหน้าด้วยจ้า ดูที่หน้าได้เลยจ้า
ชุ่มเหงื่อแล้วจ้า มีสมาชิกแต่ละคน
สดใสสดใส
สดใสสุดๆ อีกห้าร้อยเมตรนะคะ เราจะถึง ถึงถ้ำนาคานะคะ ห้าร้อยห้าสิบเมตร ทางเดินสบายสบาย
ฮ่า
สดชื่
ทำหน้าตาสดใส
น สภาพตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว พักตลอดทางเลยค่ะ ถึงจุดไอแล้วนะคะ
เลย แต่ไม่ใช่วันนี้
หอบแล้วค่ะ ตรงนี้ร่มมากทางเดินสบายกว่าเมื่อกี้อีก เมื่อกี้มันเป็นบันไดชัน มันก็เลยเดินช้าเหนื่อย ถึงหัวที่สามแล้วนะคะ
ตกกระเป๋าด้วยสิครับ โอเคครับผม อันนี้อันนี้มาด้วยใจ เปิดซิปครับผม
ตอนนี้ขึ้นมาถึงยอดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ถึงตรงถ้ำนาคา แต่วิวสวยมากเลย ตอนลงเขาบอกว่าตรงนี้ต้องโรยตัวลง ไต่เชือกลง แต่เดินขึ้นอ่ะเดินได้แต่ขาลงต้องไต่เชือกลง ทางลงเราอยู่ตรงนู้น ขึ้น ขึ้นทางนี้ แต่ไปลงอ้อมนู่นทางลงตึ๊ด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  วิวสวยนะ ตรงนี้คือเดินทางเดินที่เราจะต้องไปต่อ อีกหนึ่งร้อยเมตรค่ะเร็วๆหน่อยค่ะ ลีลาจริงๆเลยค่ะ ร้อยเมตรสุดท้ายเราจะถึง ถ้ำนาคาแล้วนะคะแต่ว่า ต้องให้น้องไกด์ไปจองบัตรคิวก่อนระหว่างนั้นเราก็ต้องกินข้าวกินน้ำเติมพลังรอ <sighs> เหนื่อย นี่เดินมาสองชั่วโมงแล้วนะ ถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะแต่ว่าต้องรอคิวเราได้คิวที่สี่สิบสามต้องรอประมาณสิบสามคิว คิวหนึ่งนี้จะเข้าไปได้ คิวหนึ่งนี่เข้าไปได้สิบนาทีไปถ่ายรูปไปต่างๆสิบนาที คนเยอะอะระหว่างนี้แล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้ง เริ่มเริ่มแล้วค่ะ เริ่ม เราก็ต้องนั่งใต้ต้นไม้รอ เขาบอกว่าใครทิ้งขยะทำสกปรกขอให้ผีตามหลอกไม่เชื่อก็ลองดูเขตเมืองพญานาคโปรดสำรวจถึงถ้ำนาคาแล้วนะคะตอนนี้รอคิวลง คนแน่นมาก นี่เราจะลงเข้าไปในนี้
นักท่องเที่ยว ด้านล่างนะครับ พยายามกระชับเวลาด้วยนะครับ นักท่องเที่ยวข้างบนเยอะ
ให้คนละสิบนาทีทีมละสิบนาที ลงไปได้เลยใช่ไหมคะ
แนะนำแนะนำข้อปฏิบัตินะครับ
นี่ครับเป็นกฎข้อห้ามก่อนลงถ้ำนะพี่
ข้อปฏิบัติ
เน้นย้ำเลยคือห้ามสัมผัสห้ามส่งเสียงดังนะครับถ่ายภาพถ่ายวิดีโอได้นะ
ห้ามสัมผัสห้ามนำหินออกจากถ้ำนะครับ ห้ามพูดห้ามส่งเสียงดัง
ส่วนตัวถ้ำลึกแค่ยี่สิบเมตรนะพี่เราลงฝั่งนี้แล้วขึ้นฝั่งนี้นะครับ
อืมไปค่ะ
Go.
ก็เสียงที่สองประมาณนั้นครับหัวใจพญานาคครับผม ก็มีเลยครับมีเหมือนเรานี่ครับ มาครับเราจะมาไหว้ขอพรจากพระพุทธรูปหน้าปกกันครับผม ตรงนี้เราตั้งจิตอธิษฐานแล้วก็ขอเอาเลยครับที่เรายังยังไม่มีอะไร
ออกมาจากถ้ำนาคาแล้วนะคะ นี่เรากำลังเดินไปทางลง เราก็จะไปหัวนาคาอีกหัวหนึ่ง แล้วก็จะไปตรงเจดีย์ห้าร้อยเมตร หัวนาคาแปดร้อยเมตร นี่คือทางเดิน
ขนาดอันนี้ยังเป็นแบบ
ใช่ ทางเดินก็เป็นเกล็ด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 
พื้นยังเป็นแบบเออ
สวยอ่ะ
เมื่อกี้เขาเขียนห้ามจุดธูปใช่ไหม อุ๊ย
มีด้วยเหรอ ไม่เห็นนะ แต่เขาไม่มีใครจุดธูปนะ ตรงนู้นนะคะ จะเป็นทางลงไปในถ้ำนาคาที่เป็นหินเกล็ดเกล็ดเกล็ด ตรงนี้จะเป็นทางที่เราขึ้นมาเมื่อกี้ ตรงนี้เรา แวะมาจุดชมวิว อุ้ยสวยอ่ะ เราต้องเดินไปจุดชมวิวฝั่งนู้นใช่ไหม นู่น ข้างล่างสวย ตรงนี้เป็นลานหินเกล็ดนะคะ ไปต่อค่ะ ตรงนี้นะคะเป็นบ่อน้ำน้องเขาบอกว่าลึกสามเมตร
พญานาคที่ใช้เส้นทางตรงนี้ ในการขึ้นลง
เดินมาเรื่อยๆนะคะ มาถึงเจดีย์หลวงปู่เสาแล้วนะคะ แดดร้อนแบบร้อนมาก นี่
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เราถ้าเราท่องได้อิติปิโสก็เชิญได้นะครับ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ
หลังจากเรา มาเจดีย์หลวงปู่เสาแล้วเราก็จะไปกันต่อที่หลวงปู่วังนะคะ
แล้วเราก็ขึ้นไป ขึ้นเขา
นี่มาขอพรได้
เราก็ไป
ไปกันต่อค่ะ
ที่ตรงโน้นนะ
เป็นหลวงปู่วังขึ้นบันไดไปประมาณร้อยสี่สิบขั้น ร้อยสี่สิบ
ระหว่างทางเดินนะคะ จะได้กลิ่นดอกไม้หอมๆนะคะ น้องไกด์บอกว่าเป็นกลิ่นมะเดื่อป่าค่ะ หอมมาก พัดมาตามลมนะคะ
นี่ค่ะ เรากำลังจะขึ้นไปข้างบนนะคะเจดีย์หลวงปู่เสา ขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบขั้นนะคะ สะพานค่ะ ไม่ได้ค่ะ ห้ามเด็ก ไปค่ะ ขึ้นไปเจดีย์ข้างบนนะคะ หนึ่งร้อยเมตรเท่านั้น
กับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ขั้น
ห้าร้อยเมตร แต่
คอย่อยมาก ที่ดอกไม้กลิ่นหอม
กลิ่นแบบหอมๆอ่อนๆน่ะ มันมีกลิ่นอะไรไม่รู้ลอยมา
ถ่ายแล้วไม่ใช่เหรอ
ที่ ไหวไหมคะ
แล้วเราก็ทำได้เดินขึ้นมาถึงเจดีย์หลวงปู่วังสำเร็จแล้ว หลังจากที่เดินมาจากเจดีย์หลวงปู่เสานะคะ ตรงจุดเนี่ยจุดที่เรายืนอยู่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดของภูลังกา แล้วก็วิวสวยมาก มองเห็นบึงโขงหลง แล้วก็เห็นแม่น้ำโขงด้วยค่ะ
ลมเย็นมากเลย ได้เวลาเดินกันต่อยาวๆแล้วค่ะ คือน้ำหมดไปแล้วขวดครึ่ง
อ๋อหมดไปขวด
เดี๋ยวได้กล้าแบ่ง
นี่ขวด
น้ำหมดไปขวดเดียว ตอนนี้ก็ได้เวลาเดินลงบันไดอีกรอบหนึ่ง ดูทางลง ค่อยๆเดินลง อืม ก็ชันอยู่นะ ถึงแล้ว ถ้ำหลวงปู่วัง ฮะ ถอดรองเท้าแล้วก็ถือไปด้วยค่ะ
คือนั่งกูเต็มจอเลย
ใช่ค่ะ
ดู
อันนี้เป็นเหมือนหน้าผา ตรงนี้มันจะเป็นแบบข้างล่าง ใต้หน้าผาข้างล่างมันโล่งเลยนะ ตอนนี้คือรอคิวจะถ่ายกับหัวนาคาหัวที่หนึ่งที่เป็นหัวแลนด์มาร์คหัวใหญ่ๆนะคะ แต่ว่าคิวยาวมาก
เย็นมาก
ต้องรอคิวเข้าไปถ่ายข้างในนู้น นี่นะคะ ทางไปหัวนาคาหัวที่หนึ่งซึ่งเป็นหัวแลนด์มาร์คของที่นี่นะคะ บรรยากาศก็จะร่มรื่น เย็นมากเลยตรงนี้ เนี่ย ฮะ ที่เป็นหัวนาคาหัวที่หนึ่งค่ะ โอ้ยเหมือนงูยักษ์จริงๆเลยอะ
หยุด มาแล้ว ไม่ได้ขอเลย มาเยอะด้วย มาพี่ก็พาพร้อมเลย เดี๋ยวคณะเราเรารอรอ
ไปเลยครับ เวลาสัก เสี้ยววินาที
นี่นะคะคือทางลง ต้องไต่เชือกลง ลงยังไงก่อน ค่อยๆลงใช่ไหม โอ้โห มันชันนะ
สไลด์สไลด์ตูดลงมาเลยค่ะ
บันไดลงอันนี้ยังไม่โหดเท่าเมื่อกี้บันไดลิงแดงๆอ่ะ ที่เราหันหลังลงอ่ะ
เก๋จะตาย
<laughs> ขาก็สั่น
ที่เป็นสัตว์
ถ้าเราผ่านจุดนี้ไปได้ เราก็จะสบายแล้วค่ะ <laughs>
ตายแล้ว
อืม
แต่ประเด็นคือเราจะไปเที่ยว
<laughs> ไปค่ะพี่สุชาติ
อาจจะต้องกลับไปเหมือนกัน มันชันมากเลย
สุดท้ายแล้วเราก็ขึ้นลงได้สำเร็จนะคะ ตอนนี้กี่โมงอะ ขึ้นแปดโมง
เฮ้ยบ่ายโมงครึ่งเอง
ลงมาบ่ายโมงครึ่ง โอ้ยก็ไม่นานนะ ขาสั่น ขาเป๋ <laughs> ปวดเข่า ร้อนเหงื่อชุ่ม แต่กลับไปก็คงรวยค่ะ เฮงเฮงปังปังนะคะ